โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สวัสดีครับน้องๆ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเป็นยังไงนั้น เราไปเรียนพร้อมกันกับท็อปและพิมพ์กันเลยครับ
ท็อปมาถึงแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ พิมพ์พร้อมที่จะไปแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์พิมพ์จำได้ไหมว่า สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไร
จำได้จ้ะ สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง และสูตรการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง เช่นกันจ้ะ
เก่งมากครับพิมพ์ งั้นเราไปดูโจทย์ข้อแรกที่ท็อปนำมาฝากเลย โจทย์มีอยู่ว่าปี๊บใบหนึ่งมีก้นปี๊บเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 24 เซนติเมตรและสูง 35 เซนติเมตร ถ้าบรรจุน้ำปลาเต็มปี๊บจะได้ปริมาตรเท่าใด ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือปี๊บใบหนึ่งมีก้นปี๊บเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 24 เซนติเมตรและสูง 35 เซนติเมตรและสิ่งที่โจทย์ถามคือถ้าบรรจุน้ำปลาเต็มปี๊บจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเราสามารถวาดปี๊บใส่น้ำปลาได้ดังนี้ เรามาแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์กันครับ ปี๊บใบหนึ่งมีก้นปี๊บเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 24 เซนติเมตรและสูง 35 เซนติเมตร แสดงว่าปี๊บใบนี้มีความกว้าง 24 เซนติเมตร ความยาว 24 เซนติเมตร และความสูง 35 เซนติเมตร ซึ่งมีน้ำปลาบรรจุอยู่เต็มปี๊บจึงหาปริมาตรของน้ำปลาจากสูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง เมื่อแทนค่าจะได้ 24 คูณ 24 คูณ 35 เท่ากับ 21,160 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบที่ได้คือถ้าบรรจุน้ำปลาเต็มปี๊บจะมีปริมาตร 21,160 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไม่ยากเลยจ้ะท็อป ข้อต่อไปพิมพ์ขอลองทำเองนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวท็อปจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะ ห้องครัวขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีตหนา 8 เซนติเมตร และห้องน้ำขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีตหนา 5 เซนติเมตร ปริมาตรคอนกรีตที่เทแล้วของห้องครัวและห้องน้ำใช้คอนกรีตต่างกันเท่าไหร่
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ห้องครัวขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีตหนา 8 เซนติเมตร และห้องน้ำขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีตหนา 5 เซนติเมตร และสิ่งที่โจทย์ถามคือ
ปริมาตรคอนกรีตที่เทแล้วของห้อง
ครัวและห้องน้ำใช้คอนกรีตต่างกันเท่าไหร่
โจทย์ข้อนี้แสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ได้ดังนี้ค่ะ ห้องครัวขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีต หนา 8 เซนติเมตร ความหนามีหน่วยเป็นเซนติเมตร จึงต้องแปลงให้เป็นหน่วยเมตรก่อน จาก 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ดังนั้นห้องครัวเทคอนกรีตหนา 8 หารด้วย 100 เท่ากับ 0.08 เมตร หาปริมาตรคอนกรีตของห้องครัว จากความกว้างคูณความยาว คูณความสูง เมื่อแทนค่าจะได้ 3 คูณ 4 คูณ 0.08 เท่ากับ 0.96 ลูกบาศก์เมตร ห้องน้ำขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร เทพื้นเป็นคอนกรีตหนา 5 เซนติเมตร ซึ่งความหนามีหน่วยเป็นเซนติเมตร จึงแปลงให้เป็นหน่วยเมตรก่อน จาก 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร ดังนั้นห้องน้ำเทคอนกรีตหนา 5 หารด้วย 100 เท่ากับ 0.05 เมตร หาปริมาตรคอนกรีตของห้องน้ำ จากความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง เมื่อแทนค่าจะได้ 2 คูณ 3 คูณ 0.05 เท่ากับ 0.3 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นปริมาตรคอนกรีตที่เทแล้วของห้องครัวและห้องน้ำต่างกัน 0.96 ลบด้วย 0.3 เท่ากับ 0.66 ลูกบาศก์เมตร คำตอบที่ได้คือ ปริมาตรคอนกรีตที่เทแล้วของห้องครัวและห้องน้ำต่างกัน 0.66 ลูกบาศก์เมตร
โจทย์ข้อต่อไปที่ท็อปนำมาฝากเป็นโจทย์ปัญหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ เราไปพบกับโจทย์ข้อนี้กันเลย แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีฐานกว้าง 4 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 5 เมตร แท้งน้ำมีความจุเท่าไหร่ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีฐานกว้าง 4 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 5 เมตร และสิ่งที่โจทย์ถามคือแท้งน้ำมีความจุเท่าไหร่ เรามาแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์กันครับ แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีฐานกว้าง 4 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 5 เมตร หาความจุของแท้งน้ำจากสูตร ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง เมื่อแทนค่าในสูตรจะได้ 4 คูณ 7 คูณ 5 เท่ากับ 140 ลูกบาศก์เมตร คำตอบที่ได้คือแท้งน้ำมีความจุ 140 ลูกบาศก์เมตรครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมพิมพ์ ข้อต่อไปพิมพ์ลองดูนะ
ได้เลยจ้ะท็อป กล่องใบหนึ่งมีความสูง 15 เซนติเมตร กว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 14 เซนติเมตร มีน้ำตาลบรรจุอยู่เศษ2/3ของกล่อง จงหาว่ามีน้ำตาลอยู่ในกล่องกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ กล่องใบหนึ่งมีความสูง 15 เซนติเมตร กว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 14 เซนติเมตร มีน้ำตาลบรรจุอยู่เศษ2/3ของกล่อง และสิ่งที่โจทย์ถามคือ มีน้ำตาลอยู่ในกล่องกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ข้อนี้แสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ได้ดังนี้ค่ะ กล่องใบหนึ่งมีความสูง 15 เซนติเมตร กว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 14 เซนติเมตร ดังนั้นกล่องใบนี้มีความจุเท่ากับ 6 คูณ 14 คูณ 15 เท่ากับ 1,260 ลูกบาศก์เซนติเมตร ในกล่องมีน้ำตาลบรรจุอยู่เศษ2/3ของกล่อง เพราะฉะนั้นในกล่องมีน้ำตาลบรรจุอยู่เศษ2/3คูณ 1,260 เท่ากับ 840 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบที่ได้คือมีน้ำตาลอยู่ในกล่อง 840 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
เราไปสรุปความรู้ในคาบนี้กันครับ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะใช้สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ในการหาปริมาตร ส่วนโจทย์ปัญหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็จะใช้สูตรความกว้างคูณความยาวคูณความสูงในการหาความจุ ซึ่งสูตรการหาปริมาตรและสูตรการหาความจุนั้นเป็นสูตรเดียวกันครับ ได้เวลาที่ท็อปต้องกลับบ้านแล้วครับ แต่พิมพ์และเพื่อนๆอย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้กลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ สวัสดีครับ